สวัสดีครับ ผมชื่ออัคคีภัยประจำเซิร์ฟพิชิตนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนไขบอลโยวกังนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ใช้นี่ก็เป็นโปรแกรมสำรอง แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็มาหัดทำ ผมก็จะมีอยู่สามแถวนะครับ ทำอยู่สามแถว คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ก็จะเป็นสูตรของใครของมันนะครับ ผมก็ทำแบบนี้ครับ ผมเข้าใจแบบนี้ อันนี้เราก็มาดูแถวแรกกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม มันก็บอกว่ามีหมายเลขที่ถูกแต่ตำแหน่งไม่ถูกนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นี้มีหมายเลขใดเลขหนึ่งที่ถูกต้องนะครับ ต่อมาเราก็มาดูแถวที่สอง สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก นี้ก็มีหมายเลขที่ถูกต้องนะครับ แต่ตำแหน่งยังไม่ถูก ก็คือจะมีหมายเลขที่ถูกต้องอยู่สามชุดนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูหมายเลขหนึ่งดูนะครับว่าถูกไหม มันบอกว่ามีหมายเลขและตำแหน่งที่ถูกอยู่หนึ่งก็คือ เลขหนึ่งถูกนะครับ สี่กับหกนี้ไม่ถูกนะครับ ทำไม เพราะว่า แถวที่สองเราบอกว่า มันบอกว่า มีหมายเลขที่ถูก แต่ไม่ตรงตำแหน่งเราก็เอาสี่มาไว้ ตรงตำแหน่งเดิม แล้วเอาหกไว้ตรงตำแหน่งเดิม แล้วมันบอกว่า มันบอกมาแค่มีหมายเลขที่ถูก อยู่หนึ่งนะครับ และตำแหน่งที่ถูกก็คือหนึ่งถูก หนึ่งจะอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นสี่กับหกก็คือผิดไปโดยปริยายนะครับ เพราะฉะนั้นหมายเลขที่ถูกคือหมายเลขห้านะครับ เราก็มาดูว่า เราก็รู้นะครับว่าหมายเลขห้า ตอนแรกเรา ใส่ช่องกลางนะครับ ไม่ถูกเราก็ลองเอามาใส่ช่องที่หนึ่งดูนะครับ ก็จะเอาเลขที่ผิด มาเทสดูนะครับว่า หมายเลขห้าจะอยู่ตำแหน่งใดนะครับ หมายเลขผิดคือสองกับสาม สี่ หกครับมาเอาสอง สามมาเทสดูก็ได้ครับ โอเคครับ มันบอกว่ามีหมายเลขที่ถูกและตำแหน่งที่ถูกหนึ่งก็แสดงว่าหมายเลขห้าจะอยู่ช่องแรกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เลขมาสองหลักแล้วนะครับ คือห้ากับหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูหลักที่สามนะครับ ซึ่งเจ็ด แปด เก้านี่จะมีหมายเลขใดเลขหนึ่งที่ถูกนะครับก็มาเทสเลขเจ็ดก่อน เอาเลขเจ็ดมาวางไว้ช่องสุดท้ายนะครับ แล้วก็เลขที่ไม่ถูกมาเทสดูก็คือสองกับสาม มันบอกว่าไม่มีหมายเลขที่ถูกเลยคือเลขเจ็ดไม่ถูกนะครับ เราก็มาเทสเลขแปดนะครับ สอง สามมาวางนะครับ โอเคครับ มันบอกว่ามีหมายเลขถูกและตำแหน่งถูก เพราะฉะนั้นหมายเลขแปดถูกนะครับ เราก็ได้ครบแล้วครับ คือห้า หนึ่ง แปดนะครับ แล้วก็มาลองดูครับว่าถูกจริงหรือเปล่า ห้า หนึ่ง แปด โอเคครับ ถูกต้องนะครับ คือหมายเลขห้าหนึ่งแปดนะครับ ใช้รหัสไปเจ็ดครั้งนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมอาจจะไม่เก่งนะครับ ผมก็เพิ่งหัดทำเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ